วิดีโอนี้จะเปรียบเทียบให้เห็นระหว่าง ฟอง 2 ขนาดนะครับ ฟองระดับไมโครและฟองระดับ coarse bubble นะครับ คือฟองขนาดหยาบนั่นเอง ฟองระดับขนาดหยาบแล้วก็ฟองระดับละเอียดแบบขนาดไมโครนะครับ จะเห็นว่า ฟองที่มีขนาดเล็กระดับไมโครจะไปต่อนะครับ ไปต่อได้ไกล เขาจะเคลื่อนตัวไปในแนวดิ่งในแนวราบได้ทุกทิศทางเลยนะครับ ส่วนฟองที่มีขนาดใหญ่ก็จะรีบ ดำผุดดำว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำ หมดประสิทธิภาพของการละลายนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็สำหรับผู้ที่จะใช้งานก็ ต้องค่อยๆคิดแล้ววิเคราะห์ตามนะครับว่า เมื่อเราสูญสิ้นพลังงานในการ สร้างฟองระดับต่างๆขึ้นมาแล้วอันไหนจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ จะได้คุณภาพ ที่เต็มเปี่ยมกับพลังงานที่เราสูญสิ้นไปนะครับก็ อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับก็ นำเสนอให้ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อน นะครับ ฟองที่มี คุณลักษณะที่เป็นฟองน้ำนมสีขาวที่พ่นออกไปนะครับที่ปลายท่อยางนะครับ อันนั้นเรียกว่า micro bubble นะครับยังไม่ใช่ nano bubble นะฮะ nano bubble จะเป็นฟองที่แตกตัวสลายฝังตัวไปในน้ำ ในขณะที่น้ำ ในสภาพที่ใสลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับในทางวิทยาศาสตร์ต้องพิสูจน์ด้วย กล้องที่มีกำลังขยายสูงๆหรือใช้ลำแสงเลเซอร์ในการตรวจวัดเพื่อเช็ค การสะท้อนของ เม็ดอากาศที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับระดับนาโนเมตรนะครับ ฉะนั้นมีหลายท่านยังสงสัยและยังเข้าใจผิดว่าฟองขาวๆเรียกไมโครเรียก nano bubble อันนั้นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอยู่นะครับ ยังเป็นไซส์ของ ไมโครนะครับ แต่อาจจะ <coughs> ค่อนข้าง หลายไมโครเมตรนะครับก็เลย มีรวมกลุ่มให้เราเห็นเป็นลักษณะฟอง ควันสีขาวๆลักษณะคล้ายฟองน้ำนมหรือภาษาอังกฤษบางที่เรียกว่า milk water นะฮะ เรียกตามคุณลักษณะของมันนะครับ คือ milk water หรือเรียกว่า fine bubble ก็ได้นะครับ fine แปลว่าละเอียด bubble ก็คือฟองที่ละเอียดมากๆนะครับ ส่วนฟองหยาบเขาจะเรียก coarse bubble นะครับ ฟองหยาบนี่ครับ ลักษณะฟองหยาบก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะปล่อยลงไปลึกขนาดไหนเขาก็รีบดิ่งขึ้นมาสู่ผิวน้ำเพื่อแตกตัวนะครับ ถ้าเป็นฟองหยาบ แต่ถ้าเป็นฟองเล็กครับจะเห็นว่าเขาแผ่ราบไปไกลมาก ไปได้ทุกทิศทุกทางที่เรากำหนดนะครับ ให้ดำดิ่งเขาก็ดำดิ่งนะครับ เห็นไหมฮะ เราให้ดำดิ่งเขาก็ดำดิ่ง ลงไปสู่ก้นอ่างได้อย่าง ง่ายดาย ส่วนไอตัวนี้ไม่สามารถดำดิ่งลงได้นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นความแตกต่างไหมครับ ถ้าเราส่งให้เขาไปไกลทางแนวราบ เขาก็จะไปไกลทางแนวราบ ประมาณนั้นเลยนะครับ นี่คือจุดเด่นของไมโครนาโนบับเบิ้ลนะครับ ที่ทำไมอยากนำเสนอให้ พี่น้องเราที่ทำการเลี้ยงเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรือใช้งานในด้านการเกษตรหรือบำบัดน้ำเสียที่จะนำไปพัฒนาต่อยอด ในส่วนของ process ของท่านในเรื่องของ แอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกษตร สัตว์น้ำประมง เกษตรพืชต่างๆ พืชน้ำพืชไร้ดิน ระบบบำบัดน้ำเสีย water treatment อะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ 098-2154946 วิโรจน์ KCTECH ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ